สวัสดีครับ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ครับ วันนี้ช่วงการบ้านสแกนหุ้นประจำวันของเรานะครับ มาดูตลาด SET กันก่อนนั่นก็คือ วันนี้บวกไปเจ็ดจุดนะครับ ก็ SET มีทำท่าจะ ทดสอบ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ไป ทดสอบได้แป๊บหนึ่งนะครับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็มีการย่อลงมาปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ครับผม ก็ยังอยู่ในทรงเป็นแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าไม่ได้ขึ้นแรงนะ ค่อยๆเรียงขึ้นนะครับ หลังจากที่มีพักฐานเป็นระยะระยะ นะครับ เดิมทีเป็นไซด์เวย์นะครับ ในทไปหกสิบนาทีตอนนี้ก็ ดูลักษณะเป็นออกเชิงบวกนิดๆด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ตลาด SET นะครับใน วันนี้สแกนเจอนะครับ ที่เจอเยอะไหมก็ไม่เยอะครับ ไม่เยอะนะครับ มาดูตัวแรก ก่อนที่ดูตัวแรกขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ ก็เป็นกำลังใจกันต่อไป มาดูตัวแรกที่เราเจอกันนะครับ นั่นก็คือ อี ออน อี ออน เนี่ยมันเป็นตัวที่ทำกำไร ได้มากที่สุดในวันนี้ของเราเลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะเราเจอกันที่ แท่งแถวๆนี้เลยนะครับ แท่งช่วงเช้าๆเลยแท่งนี้ครับ เราเจอกันแท่งนี้เลย คิดเองว่าถ้าเจอแท่งนี้ได้ราคาดีแค่ไหน เราได้ราคากันประมาณสองหนึ่งหกครับ สองหนึ่งหก สองหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไป มีแนวต้านเดิม เดิมเราใช้แนวต้านที่สองสองหก แล้วเราก็ขายไปที่สองสองหกนี่แหละนะครับ แถวๆนี้แหละ ก็ขายหมูไหม ก็แต่เท่าที่เห็นก็คือขายหมูเนี่ย แต่ว่าน่าพอใจไหม ค่อนข้างน่าพอใจพอใจนะฮะ กำไรตรงนี้สิบบาทเลยทีเดียวว่าเราเข้ากันตรงนี้ จุดที่เข้าตรงนี้ก็เฉพาะสมาชิกกลุ่มซึ่งเราไม่ได้รับแล้วตอนนี้เราปิดรับชั่วคราวนะฮะ กลุ่มฟรีด้วยนะครับ รับชั่วคราว เพียงแค่ว่าเปิดพอร์ตกับทางทีมโบรกเกอร์ของเราย้ำนะครับ คนที่เพิ่งมาดูช่องใหม่ เดี๋ยวจะทักเข้ามาเปิดไม่รับนะครับ เพราะว่ายังไม่ถึงรอบที่จะรับนะครับ เราเคลียร์งานก่อน นะครับ ได้ราคาดีมาก เป็นตัวที่ทำกำไรได้ดีที่สุดเราจึงเอามาแสดงเป็นการบ้าน แนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหน ถ้าได้หากันจริงๆนะ จะหาว่าเวอร์นะครับ อยู่ประมาณสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ แต่ในระหว่างทางนี้มีแนวต้านย่อยๆไม่คงมีแหละ แต่เรายังไม่ได้หาไว้นะครับ เพราะเราขายไปแล้วตั้งแต่สองสองหกนะครับ เพราะว่า ในเบื้องต้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะผ่านได้นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ตั้งขายไว้แล้วมันก็แมทนะครับ แต่ราคาเข้าของเราดีนะครับ ตรงนี้เราก็ไม่ได้เสียดายตรงนี้นะครับ แต่ถามว่าพอจะลุ้นตามไปได้ไหมมันก็ไปเป็นไปได้แต่ดูหน้างานในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับสำหรับตัว อี ออน นะครับ ยังไม่แนะนำให้เข้านะครับ ไม่เข้าตรงนี้สอง สอง สาม ศูนย์กว่าๆอะไรเงี้ยดูเข้าตอนหน้างานพรุ่งนี้แล้วกัน นะครับ เพราะถ้าจะเข้าจริงๆวันนี้มันต้องเข้าสองหนึ่งหกซึ่งเราเข้าไปเรียบร้อยแล้วเราปิดไปแล้วนะครับ เราปิดออกไปแล้ว มาดูตัวต่อไปครับ ชโย ตัวชโยนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ จุดเข้าจุดเจอของเราเนี่ยค่อนข้างดีครับเราเจอจุดนี้เลย นะครับ ซึ่งบางทีก็ดักบางคนก็ดักติดดักไม่ติดเราพยายามจะดักที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่งอ่า สิบเอ็ด สิบเอ็ดจุดสี่ พวกนี้นะครับ สิบเอ็ดจุดสาม พวกนี้อยากดักดักไม่ติดนะครับ ก็มาติดแถวแถวดักได้แถวแถว สิบเอ็ดจุดหก อะไรพวกนี้นะครับบางคนก็ได้ สิบเอ็ดจุดห้า แต่ปิดดีครับปิด สิบเอ็ดจุดเจ็ด เหตุที่ตัวนี้น่าสนใจเพราะว่าหนึ่ง เขาเขาเกิดจุดเปลี่ยนโมเมนตัมนั่นคือจุด Golden Cross ของตัว อี เอ็ม เอ ผมใช้ ห้า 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 อี เอ็ม เอ ห้า กับ อี เอ็ม เอ สิบ นะครับตัวนี้ ห้า ชั่วโมงกับ สิบ ชั่วโมงนะครับเพราะว่าเป็นตรงนี้เป็นลาย time frame หกสิบ นาทีซึ่งเกิดการกลับตัวละตรงนี้มีโค้งมานิดนึงแต่ผมว่าน่าไม่น่าจะพักลึกนะครับ โค้งมาว่าเผลอเผลอไปได้ต่อนะตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับมีแนวต้านอยู่ที่ มีสองแนวครับมีที่ สิบสองจุดสี่ แล้วก็ สิบสองจุดแปด นะครับตัวนี้ผมเอาไว้ ก็จุดเข้าเราว่าเราคิดว่าจุดเข้าของเราดีนะครับได้ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า สิบเอ็ดจุดหก นะครับบางคนก็ได้ได้ต่ำกว่านั้นนะครับ แล้วก็ปิด สิบเอ็ดจุดเจ็ด ดีมากเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไปได้ทะลุ สิบสอง ไปได้เนี่ยผมจะเล็งขายแล้วไม่ว่าจะ สิบสองจุดแปด หรือ สิบสองจุดสี่ เท่านี้ผมว่าน่าจะพอใจนะครับน่าพึงพอใจแล้วก็ อาจจะโยกตัวไปตัวใหม่นะครับถ้ามันไปถึงจริงถ้ามันไปถึงเราอาจจะถือรอนี่ จุด stop loss ตรงนี้เดิมนะครับใช้ สิบจุดแปด สิบ จุด ใช้ สิบเอ็ด พอดีครับอ่าแต่ว่าณตรงนี้ต้องยก stop loss ตักขึ้นมาแล้วครับเป็น สิบเอ็ดจุดสาม ตัวนี้ถ้าหลุด สิบเอ็ดจุดสาม คัดทิ้งไปก่อนนะครับ แต่ผมว่ามันสวยนะโดยส่วนตัวผมผมผมชอบ ลักษณะการขึ้นของตัวนี้นะครับ พวกนี้คงคงจะมีอะไรให้ลุ้นบ้างนะตรงนี้นะครับในตัวนี้นะครับ มาดูตัวต่อไป เดลต้าตัวนี้เห็นแหละแต่ผมไม่ได้แนะนำให้ทางสมาชิกกลุ่มได้เข้าซื้อเท่าไหร่เพราะว่าด้วยลักษณะของหุ้นเองไม่ได้ชอบไม่ได้ชอบของการขึ้นการลงของมันเป็น เป็นโดยรวมอยู่แล้วครับโดยเป็นเป็นอคติโดยรวมอยู่แล้วนะครับ คือมันเร็วไปพูดง่ายๆนะครับมันทุบเร็วลากเร็วก็เลยไม่ได้ชอบไม่ใช่มันไม่ดีนะมันอาจจะดีแหละ ที่จริงจุดเข้าของเขาเนี่ยอ่า เป็นจุด Golden Cross คือแท่งนี้นะครับแท่งนี้คือราคาไหนก็ได้เนาะผมเห็นแล้วเห็นตั้งแต่ช่วงตลาดเปิดบ่ายแล้วเนี่ยมันมันพยายามดีดกลับมาแต่ไม่ได้เข้านะครับตัวนี้ใครไปทำการบ้านต่อจะเข้าก็ไม่ว่ากันเพราะว่า โมเมนตัมกำลังสวยเลยแหละกำลังไปได้แต่ตัวนี้มันจะเร็วนิดนึงนะ ไปเร็วมาเร็วนะครับมีแนวต้านอยู่ที่สามสามเก้านะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งอยู่บนนี้นะครับบนนี้เลย นะครับอีกแนวหนึ่งติดกันแถวนี้แหละ สามแปดแปดโอ้ไกลมากนะครับแต่ก็ยังว่าแหละหุ้นตัวนี้เขาลากทีนึงหลายสิบบาทนะครับ เพราะนั้นเป็นแนวต้านที่เขาเรียกว่าไปถึงได้ไม่ยากนะครับแต่กระทุบได้ไม่ยากเหมือนกัน จุด stop loss ตรงนี้ก็ควรใช้สามหนึ่งสี่ไปก่อนนะใช้ใช้จุด จุดเบรกเดิมของเขานะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีหุ้นพูดง่ายๆผมทางผมไม่มีหุ้นแต่ท่านจะเอาไปทำเป็นการบ้านต่อในวันพรุ่งนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับดูหน้างานกันอีกที มาดูตัวต่อไปครับ ตัวนี้ถือว่าสวยครับเราเราเล่น โดยเฉพาะในในปีนี้นะครับ ปีหกสี่เนี่ยเราเล่นกันได้หลายรอบมากตั้งแต่อาจจะสังเกตเห็นว่า เราจะตีเส้นแนวรับแนวต้านให้เพราะว่ามัน มีลักษณะการแกว่งในกรอบที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับที่ค่อนข้างสมบูรณ์ คือเทรดจากกรอบนี้ได้ตลอดพูดง่ายๆครับได้มาหลายหลายรอบแล้วนะครับ ก็ใครเล่น trend line ไปตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ นำมาเป็นตัวอย่างได้ค่อนข้างดีผมอาจจะตีไม่สวยนักนะครับการตีสดนะครับตรงนี้ อาจจะไม่สวยมากนะครับ นะครับโดยประมาณนะครับโดยประมาณ ประมาณนี้นะครับประมาณอาจจะไม่ไม่ไม่สวยเป๊ะแต่ แต่คุณเห็นไหมว่าอ่ามันมันตัวนี้มันแกว่งในกรอบนะครับโดยถ้ามันมาแตะตรงเส้นเนี่ยให้เราเก็บให้เก็บไว้นะครับอาจจะมีหลุดบ้างเล็กน้อยซึ่งไม่มีนัยยะสำคัญมากนะครับตรงนี้ อ่าเราเก็บได้นะครับ ถ้าไม่หลุดไหลพรวดไปซะมันก็ไม่ต้องคัดนะครับตัวนี้เก็บไปนะครับตรงนี้เราเราเราก็ไล่เก็บได้แหละแถวแถวตรงจุดนี้ครับผมว่าผมให้ทางสมาชิกผมเก็บไปแล้วแถว ห้าสิบหกถ้วนนะครับ แถวห้าสิบหกถ้วน แถวแถวจุด golden cross ตรงนี้มันก็มีแล้วนะครับ อ่า จริงบางคนไล่เก็บไปต่ำกว่าห้าสิบหกด้วยครับผมจริงผมให้เก็บแต่เมื่อวานแล้วด้วยซ้ำในวันนี้ก็เก็บอีกนะครับเพราะฉะนั้นในในตัวนี้นะครับอ่าเรียกว่าได้หลายรอบมากจุดเก็บคือแถววงกลมนี้นะครับแถววงกลมนี้ ราคาห้าสิบหกเนี่ยก็ค่อนข้างสวยเพราะว่าตัวนี้จะซิกแซกเป็นฟันปลานะครับสลับฟันปลาไป นะครับ รอบหนึ่งก็ประมาณสัก วันสองวันเนาะรอบหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆซิกแซกเป็นฟันปลาไปก็เป็นเป็นรูปแบบ trend line ที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แล้วก็พอจะจับทิศทางได้บ้างนะครับจนกว่ามันจะหลุดกรอบไปนะครับหลุดกรอบไปอย่างมีนัยยะสำคัญไม่ว่าหลุดกรอบบนกรอบล่างเราค่อยเทรดกรอบใหม่แต่ตรงนี้ต้องเทรดอย่างนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอรอบใหม่ครับเพราะเราได้มาละ สามสี่ รอบเห็นๆนะครับตรงนี้กำลังเริ่มรอบที่รอบที่ห้า อ่ะก็เก็บไปที่ห้าสิบหกนะครับโดยมีความคาดหวังว่ามีแนวต้านอยู่ประมาณห้าสิบเก้าประมาณนี้นะครับ ก็ลองเก็บดูไม่ไม่กี่วันเดี๋ยวก็น่าจะสามารถทำกำไรได้นะครับสำหรับ เค ซี อี ถ้าในกรณีที่มันยังอยู่ในกรอบอย่างนี้อยู่นะครับ อ่าเราก็ต้องมองว่ามันยังยังไปทำนี้อยู่ ก็สวยทีเดียวเป็นเป็นตัวที่ เขาเรียกว่าค่อนข้างสมบูรณ์ในเรื่องของ trend line นะครับ ตัว เค ซี อี ตรงนี้มาดูตัวต่อไปครับเป็น time frame day บ้างนะครับ time frame day โอเค ดูดูเซตก่อนนะครับดูเซตก่อน อ่าดู SET time frame day ก็ หน้าตาอย่างนี้ครับ ก็เป็นลักษณะของ up อ่า upside นะครับก็คืออ่าเป็น uptrend นะครับ ก็คือเรียงตัวขึ้นแหละแต่ว่าไม่ได้รุนแรงมากนักนะครับค่อยๆไป ดูจากตรงนี้นะครับเพราะว่าในจุดที่เขาขึ้นกันนี้พี่คือตั้งแต่ ต้นเดือนสามแล้วนะครับก็ค่อยๆขึ้นมามีย่อบ้างอะไรบ้างแต่ก็ยังเป็นโมเมนตัมเชิงบวกนะครับไม่มีช่วงย่ำเป็น sideway แถวๆนี้ด้วยนะครับเซ็ตก็จะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เราก็เอายกตัวอย่างมา หนึ่งตัวเพราะว่ามีหลายตัวแหละที่ขึ้นดีวันนี้แต่ไม่ตรงสไตล์การเทรดของเรานะครับมาดูตัวแรกนะครับตัวเดียวนี่แหละนะครับ ไอเทล นะครับเป็นหุ้นเขื่อนแตกครับไม่ใช่หุ้น ไม่ใช่หุ้นต้นน้ำนะครับ ผมเคยหาแนวต้านมันอยู่ประมาณ สี่จุดห้าสี่ นะครับอยู่ประมาณ สี่จุดห้าสี่ แนวต้านที่จะถึงถัดไปเนี่ยนะครับ ก็จุดเบรกเดิมของเขาเนี่ยเบรกเขาเบรกมาจากจุดที่ สามจุดแปดศูนย์ โดยประมาณนี้ครับนะเบรกมาจาก สามจุดแปดศูนย์ แล้วก็ขึ้นไปถึง สี่จุดสอง เลยเพราะฉะนั้นวันนี้จุดจุดที่ต้องตามน้ำเนี่ยก็คืออยู่แถวเหนือ สามจุดแปด เนี่ยน่าตามไป นะครับน่าตามไป สามจุดแปด สามจุดเก้า อะไรพวกนี้แต่ถามว่าผมตามไปไหมผมไม่ผมไม่ได้ตามไปเพราะว่าไม่ ไม่ค่อยชอบเทรดสไตล์นี้นะแต่สไตล์นี้มันได้เงินนะไม่ใช่ไม่ได้นะครับแต่มันก็ต้องอาศัยเวลา เฝ้าดูสักนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นหุ้นที่ซื้อแพงเพื่อขายแพงกว่า ตรงนี้ก็มองแนวต้านไว้ สี่จุดห้าสี่ ราคา สี่จุดสอง เข้าได้ไหมมันก็พอได้เพราะพอก้ำกลืนฝืนทน เข้าไปได้เหมือนกันแต่ก็ต้องเป็นคนที่เร็วพอสมควรนะครับสำหรับตัว ไอเทล ถ้าหลุด สามจุดแปด นี่ไม่ต้องคุยกันเลยครับหลุดแล้วเสียทรงแน่นอนสำหรับ งั้นใช้ สามจุดแปด เนี่ยเป็นจุด stop loss ไปก่อนซึ่งค่อนข้างลึกนะใครจะใช้ สี่ บาทถ้วนก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับ หลุด สี่ บาทก็ทิ้งหนีไปก็ได้นะครับหรือจะใช้ สามจุดแปด ก็ได้แต่ผมว่าใช้ สี่ บาทน่าจะดีกว่านะครับเลขตรงนี้ถ้าหลุดไปก็เสียทรงนี่ก็เป็นตัว ไอเทล นะครับ อื่นๆเยอะแยะเลยในวันนี้ที่เราสแกน นั้นเราไม่ได้สแกนเจอนะเราสแกนเจอจุดขายหมายถึงว่าจุดถึงจุดที่ต้องขายในหลายตัวไม่ว่าจะเป็นหุ้น J นะตัว J ตัวเดียวครับมีตัวไหนเนี่ยที่เราได้ขายไปมี ที เค เอ็น นะครับมี เอ็ม ที ซี มี เอส เอ เค นะครับพวกนี้เราขายไปเกือบหมดเลยนะครับกำไรเน้นๆเพราะว่ามันเป็นการบ้านที่เราสแกนเจอเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยสองสามวันก่อนนะถ้าถ้า ใครเคยดูคลิปของเราเนาะสามวันประมาณเนี้ยสามวันสี่วัน อ่ะก็จะเป็นหุ้นเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งก็ทำกำไรได้ค่อนข้างดีนะครับที่กล่าวไปวันนี้ก็ขายไปหลายตัวพอสมควรแต่ว่าตัวที่สแกนเจอในวันนี้ก็มี อีออน นะครับแล้วก็ทำกำไรได้ในวันนี้เลย นะครับแล้วก็มีชโยนะชโยนี่ก็ยังถืออยู่ นะครับแล้วก็มีเมื่อกี้เนี่ยเดลต้าไม่ได้เข้าครับแต่มันอาจจะทำกำไรได้ในบางคนของของ ให้กับใครบางคนได้นะครับ เค ซี อี ครับ เค ซี อี เพิ่งเก็บไปนะครับห้าสิบหกก็ยังถืออยู่ นะครับ ไอเทล ไม่ได้ตามนะครับก็โดยส่วนใหญ่ผลงานโดยรวมก็บวกค่อนข้างดี นะครับในสัปดาห์ในสัปดาห์นี้แหละนะครับในสัปดาห์ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันนี้วันพฤหัสนะครับ ก็ทำกำไรกันได้ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีบางตัวที่ยังอาจจะต้องถือรออยู่นะครับแต่แต่ว่าก็ไม่ได้แดงอะไรมากนะครับบางตัวก็เขียวนิดๆบางตัวก็แดงนิดๆก็ ครบทุกตัวนะครับทีนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของเรามาตรงนี้นะครับอาจจะพูดติดๆขัดๆอะไรบ้างก็ต้องขออภัยเพราะว่ามีเทคเดียวนะครับเราไม่ได้เราไม่ได้อัดบันทึกซ้ำนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้กด subscribe กดไว้นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับหรือกดกดที่กดหมดแล้วก็กดไลค์เพื่อให้กำลังใจกันต่อไปแล้วก็จะมีการบ้านดีๆดีๆอย่างนี้มาให้นะครับมาเสนอให้ในทุกๆวันเพื่อการบ้านเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครบางคนแล้วก็อย่าลืมเอาไปกรองต่อเพราะบางทีเราขอแค่หนึ่งตัวเท่านั้นที่ทำกำไรได้ก็เพียงพอต่อวันนั้นๆแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะครับทางด้านสมาชิกกลุ่มของเราซึ่งเราปิดปิดรับอยู่ตอนนี้ ก็จะได้หุ้นสแกน real time ระหว่างวันพรุ่งนี้นะครับ สิบโมงเป็นต้นไปก็เริ่มสแกนเลยครับทั้งวันนะครับจะเลือกแต่ตัวสวยๆมาให้ครับตัวต้นน้ำตัวต้นทางราคาก็จะดีกว่าคนที่ ดูหลังตลาดปิดนี้นะเพราะว่าหลังตลาดปิดในราคามันจะพุ่งไปแล้วอย่างเช่นตัวอีออนอย่างเงี้ยนะครับ คนที่มาดูหลังตลาดปิดก็ อาจจะ คือเข้ายากอะนะครับ คือราคามันไปแล้วอะนะครับแต่ว่าถ้าถ้าคนที่ อยู่ในกลุ่มก็จะได้สัญญาณที่ดีแต่ที่สำคัญคือเรายังไม่รับนะก็อย่าเพิ่งแบบบางคนแบบเผื่อฟุกไงทักมาเฉยทักมาก็ยังก็ยังไม่รับเพราะว่าเราเดี๋ยวเคลียร์งานก่อนงานเราเยอะนะครับอย่ายังยังยังไม่ได้ยิงนะแต่ว่าเราไม่อยาก เอางานมากองมาสุ่มๆกันโดยที่ยังไม่เคลียร์ของเก่านะครับเดี๋ยวประกาศรับวันไหนเดี๋ยวเราบอกนะครับสำหรับสมาชิกที่ เปิดพอร์ตแล้วก็เปิดพอร์ตกับทางทีม marketing เราแล้วก็ เข้าสู่กลุ่มแนะนำหุ้นสัญญาณ real time นะครับไอตัวอีออนตัวนี้เนี่ยเราได้กันมาสองรอบแล้วไอไอรอบที่มันอยู่ตรงนี้เราก็ได้นะไอจุดวงกลมตรงนี้เราเคยเข้าไปนะได้ประมาณสองหนึ่งสามอะไรแถวๆนี้นะครับถ้าใครจำไม่ผิดนะอ่าใครใครพูดถ้าใครจำได้นะเราได้รอบนี้เป็นรอบนี้นี่กำลังรอบใหม่นะครับเข้าสองหนึ่งหกก็ได้เดี๋ยวเรารอดูรอบถัดไปครับเพราะว่าสัญญาณการแกว่งตัวของมันค่อนข้างชัดนะครับสำหรับตัวอีออนนี้แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นที่สัญญาณดีๆอย่างนี้ในระหว่างวันนะครับเดี๋ยวพบกันสำหรับสมาชิกกลุ่มส่วนสมาชิกช่องตรงนี้เดี๋ยวพบกันในวันพรุ่งนี้ตอนเย็นนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ